สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุซึ่งดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในช่วงวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดาวพระเกตุนั้นในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้นอาจจะโดยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันดาวเก้าหรือดาวเกตนี้ก็ถือว่าเป็นดาวแห่งความคิดดาวแห่งอารมณ์อันเกิดจากสภาพแวดล้อมบริบทรอบข้างดังนั้นดาวเก้าหรือดาวเกตจึงเป็นตัวแปรในสถานการณ์ต่างๆให้มีความเคลื่อนไหว เมื่อดาวพระเกตุโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใด ก็มักจะส่งให้มีความเคลื่อนไหวที่ภพนั้นเรือนนั้นเกิดความวุ่นวายไปตรงไหนก็อาจจะก่อให้เกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงดาวเก้าหรือดาวพระเกตุจึงเป็นตัวแทนของวัตถุที่เหมือนกับเป็นอะไรไปเสริมไปเพิ่มเติมทำให้เกิดแรงกระเพื่อมทำให้ภพนั้นเรือนนั้นมีการเคลื่อนไหวและมีกำลังมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะดาวพระเกตุก็ถือว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวแห่งพลังงานเป็นดาวแห่งวิญญาณธาตุเป็นดาวแห่งความเชื่อเซนส์ลางสังหรณ์เมื่อได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรก็ย่อมส่งผลต่อทั้งสิบสองลัคนาราศีค่ะเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าคุณจะได้รับอิทธิพลจากการโยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้อย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะก่อนหน้านี้ดาวพระเกตุได้สถิตอยู่ที่ราศีมังกรคือสถิตอยู่ที่เรือนวินาศของดวงชะตาแต่ในระยะนี้นะคะดาวพระเกตุได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูนั่นก็คือมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกุมตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนับว่าเป็นระยะเวลาประมาณเกือบสองเดือนเต็มที่ดาวพระเกตุได้สถิตอยู่ที่ราศีธนูอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้ประกอบกันกับในระยะที่ดาวพระเกตุสถิตอยู่ในเรือนลาภะนี้ก็มีดาวพระอังคารได้โคจรมาเล็งกันกับดาวพระเกตุนะคะซึ่งดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุม เท่ากับว่าในระยะนี้นะคะ ดาวพระเกตุจะได้รับอิทธิพลได้รับแรงกระตุ้นจากดาวพระอังคาร และดาวพระอังคารเป็นตัวแทนของความขยันขันแข็งค่ะ ก็จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกุมโดยตรงในแง่มุมของกำลัง ในแง่มุมของเรี่ยวแรง คุณจะมีพลังค่ะ คุณจะมีเรี่ยวแรงในการจัดการสิ่งต่างๆ มีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมานะอุตสาหะ ที่จะดิ้นรนต่อสู้เพื่อหาทางรอด หรือแม้แต่ในทางการเรียนการศึกษาก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมผู้นั้น มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความขยันขันแข็งมากยิ่งขึ้น ดาวพระเกตุถือว่าเป็นดาวแห่งเทวดาค่ะ เป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงวัย คนที่มีอายุแล้วนะคะดังนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่คิดดีทำดีประพฤติดี สมัยก็เชื่อว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวพระเกตุดวงนี้อย่างแน่นอน เป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจะได้เข้าใกล้กับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตค่ะ เพราะดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็มักจะมาจากคุณงามความดีที่คุณได้ก่อร่างสร้างมาค่ะ ชาวกุมท่านใดที่ทำความดี หรือคิดดีมาตลอด ไม่เคยปองร้าย ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทา ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับอบายมุข ก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับกับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัย มีข่าวดีทางด้านการเงินการทองเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ได้เกี่ยวข้องกับการทำบุญทำทานเป็นประจำ หรือเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติฝึกจิตฝึกใจเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็จะยิ่งเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระเกตุนั้นส่งเสริม ดาวเทวดาดาวศักดิ์สิทธิ์อวยพรอย่างชัดเจนชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวพระเกตุสถิตอยู่ในเรือนลาภะนี้ ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกัมมะ ก็ได้ทำการโคจรมาเล็งนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความโชคดีทางด้านการงาน ไม่ว่าคุณกำลังอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาหรืออยู่ในวัยของการทำงาน ก็อาจจะมีข่าวใหญ่มีข่าวดีจากทางไกลเข้ามาก็เป็นไปได้ และชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะคะที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ก็จะมีโอกาสได้โชคแบบปาฏิหาริย์ รวมถึงการมีความศรัทธายึดมั่นในกลุ่มมิตรสหาย ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้โชคลาภหรือได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากมิตรสหายและคนรอบข้างเป็นอย่างดีด้วยค่ะ ดาวพระเกตุที่มากระตุ้นอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้นะคะ ก็จะสร้างความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับเรือนลาภะเมื่อเราพิจารณาความหมายของเรือนลาภะแก่ชาวลัคนาราศีกุม ลาภะหมายถึงโชคลาภ ลาภะหมายถึงเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ลาภะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงชื่อเสียงและก็ยังหมายถึงความโลภความอยากได้อยากมีด้วยค่ะในจังหวะที่ดาวพระเกตุเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนลาภะมันก็จะให้ความหมายไปในสองลักษณะนะคะ ความหมายในลักษณะแรกนั่นก็คือมีโอกาสเป็นไปได้นะคะที่ชาวลัคนาราศีกุมจะเกิดโชคฟลุกฟลุกยิ่งท่านใดที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะฝันดีฝันแม่นค่ะหรือคุณอาจจะได้รับลาภปากได้รับของขวัญได้รับของฝากจากใครบางคนเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณรู้สึกว่าได้อะไรมาง่ายๆค่ะแต่มันอาจจะไม่ใช่ของชิ้นใหญ่ชิ้นโตที่คุณได้รับมาอาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณใจชื้นใจฟูรวมไปถึงการถูกหวยรวยเบอร์การได้ลาภปากได้ทานอาหารอร่อยลักษณะนี้เป็นต้นค่ะและที่ชัดเจนอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกุมก็เห็นว่าจะเป็นในเรื่องของการงานเมื่อดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรมาเล็งดาวพระเกตุที่ได้สถิตอยู่ในเรือนลาภะการกระทำงานสิ่งใดของชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้มักจะมีความสำเร็จมีความราบรื่นเรียบร้อยงานใดก็ตามนะคะที่คุณยังติดติดขัดขัดหรือว่าเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องผู้คนปัญหาเรื่องเนื้องานปัญหาที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารหรือลูกค้าในช่วงนี้ก็จะหาทางออกทางแก้ได้มีความโล่งโปร่งใจมากยิ่งขึ้นและสิ่งที่ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีกุมเลยนั่นก็คือในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะจะส่งผลทำให้ชาวกุมมีชื่อเสียงค่ะมีลาภยศเกียรติยศผู้คนที่รายล้อมรอบตัวคุณมักจะให้การยอมรับนับถือให้เครดิตนะคะหรือว่าจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมได้ข้องเกี่ยวกับสถานะของความเป็นผู้นำบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนนะคะก็มีบริวารลูกน้องคอย support เป็นช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกถึง power ถึงอำนาจและมีสิทธิ์ในการตัดสินใจในหลายสิ่งหลายอย่างมากยิ่งขึ้นส่วนความหมายในอีกลักษณะหนึ่งนะคะในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะซึ่งเป็นเรือนของความโลภความอยากได้อยากมีอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นหลงผิดค่ะเมื่อคุณได้เงินมาไม่รู้จักเก็บจักออมอาจจะมีเกณฑ์นำเงินไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนโดยที่ขาดการคิดขาดการไตร่ตรองให้ดีและทำให้เงินที่คุณไปลงทุนตรงนั้นมีเกณฑ์สูญหายขาดทุนเงินก้อนใหญ่ก้อนโตของตัวเองไปได้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องพยายามระมัดระวังและพยายามรอบคอบในการกระทำของตัวเองให้ดีนะคะจะคิดจะอ่านจะตัดสินใจทำเรื่องใดต้องพยายามปรึกษาคนรอบข้างอย่าคิดเองตัดสินใจเองในช่วงที่ดาวพระเกตุมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะอาจจะกระตุ้นให้อารมณ์ของชาวลัคนาราศีกุมมีความฮึกเหิมคุณไม่ค่อยจะฟังคนรอบข้างสักเท่าไหร่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงก็เลยไม่ได้ปรึกษาใครนั่นเองค่ะส่งผลทำให้เกิดความเสียหายตามมาในระยะหลัง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวของวิญญาณธาตุเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนลาภะของดวงชะตา การทำบุญทำทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัว พระพรหมเจ้าที่หรือบรรพบุรุษแล้วอธิษฐานนะคะ เพื่อเปิดด่านวิญญาณให้เข้ามาเกื้อกูลค้ำคูณดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดวงชะตาของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนค่ะส่งผลทำให้คุณมีโชค มีลาภ เกิดความร่ำรวยแก่ดวงชะตาก็เป็นไปได้ ในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้นะคะ จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกุมเองก็ไม่ควรที่จะหวังพึ่งโชคหรือหวังพึ่งดวงจนเกินไป ก็ยังต้องใช้ความมานะบากบั่น ต้องใช้ความภาคเพียรพยายามอย่างสูง เพื่อที่จะนำพาชีวิตของคุณให้รอดพ้นจากหายนะและปัญหาค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมคุณต้องยึดคำขงจื้อที่กล่าวเอาไว้นะคะว่าเรื่องยากต้องทำให้ง่ายเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญต้องทำอย่างรอบคอบขอให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ขัดเกลาดวงจิตด้วยศีลด้วยกุศลด้วยบุญที่คุณเคยทำมาและน้อมนำพาชีวิตของคุณให้บังเกิดสุขสวัสดิ์และความโชคดีนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ